นมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับปู่ ใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วตื่นเต้นเข้าเรื่อย เป็นนอนบ่หลับเป็นนอนบ่หลับเลยปู่เป็นนอนบ่หลับคือจังสิถือเลขนี่
แม่นอยู่ แต่ว่าผัดปกติงวดนี้ปู่ผัด เอ้าควบคุมเจ้าของได้อยู่เว้ย
ครับ
ไม่ได้ปล่อยไปแล้วนะหมดเปลือกแล้วนะ
ครับ
มาแห้งเติบดี คันว่าฟ้าตัดสินใจปล่อยไปก่อนหน้านี้แห้งจิตอุกัง
แฮงสิอุกอัง
อัน 75 นี่ก็ดีมันบ่
เดี๋ยวสิเจอกระแสปู่สิเจอกระแสอันนี้ดิเอาเลขผู้อื่นมาปล่อยดิปู่
แม่นมันแม่นจังไดก็มีมาเสียงหนึ่งแล้วมันก็ โอ้ยมันก็ขากันทั้งเป็นไปแล้วเนาะ
ครับ
แนวความจริงมันบ่แม่นเนาะแม่นสิรู้จังไดก็คันบ่มีไผว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกคันมีผู้ว่ามันก็สิ หมายคันมีผู้บ่หวังดีแน่จักหน่อยก็ได้การแล้วล่ะเติมเชื้อใส่ไฟ
ครับ
<laughs> ที่ปู่โทรมาเนี่ยมันบ่แม่นว่าหยังดอกเลขเคลื่อนบ่เลข ตัดออกหรือว่ามีเลขเพิ่มเติมตี
ครับ
เลขเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยน
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
สโลแกนเดิมเหมือนเดิม
ยังมั่นใจคือเก่า
แหมสองตัวมาตัวชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับเจ้า
ครับปู่
บ่ได้ชัวร์หยังดอก แต่มั่นใจ1,000,000%คือเก่าความมั่นใจ
ครับ
บ่เคยเปลี่ยนแปลง
ครับ
อีหลีเด้ มันมั่นใจคักปานนั้นนะต้องเลขวิ่งนี่นะ
ครับผมครับ
อันติกาว่าถ้าหากผู้ใดวิ่งทั้งสองตัว ย้ำอีกครั้ง ถ้าหากใครวิ่งทั้งสองตัว7กับ8บนล่าง มีแต่กินกับเจ้า คือสรุปว่า
อืม
มีแต่อยู่ตัวก็ได้กำไรเท่านั้น
ครับ
บัดนี้ ดีไม่ดีมันจะมาทั้งสองตัวด้วยนะ
แฮงมีกำไรหลายขึ้น
ว้าย จุด เห็นคำบอกแล้วเปิดนี่จะกินกับเจ้าที่ว่าเลย
ครับ
สองตัวมาตัวก็เกิดมันได้ ว้ายเจ็ดแสบเข้าตัวหนึ่งในสามตัวรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังไดข้างล่าง โอ้ย แปลกกะทิมาบานเฮ็ดจังไดล่ะบาน
ครับ <laughs>
ชี้เด่นไปแล้วเนาะอันบ่
แม่นครับปู่
เอา ขอทวนตัวเลขเนาะ
ครับปู่ครับ
ตัวเลขก่อนที่มีเรื่องอีหยังบอกสู่ฟังกันสักหน่อย วิ่ง7กับ8 7กับ8 2ตัวมาตัว
ครับ
บนบวกล่าง2ตัวมาตัวชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับเจ้า
ครับปู่
แล้วก็กูก็ได้เน้น ว่าถ้า7มา7จะเป็นบนทันทีแต่ว่าด้วยความมั่นใจส่วนตัวปูคิดว่า7มันสิมาบนเด้
ครับ
บัดนี้คัน7มาบนคัน8มาก็คือว่าสิลงล่างหรือผู้ใดบ่มักนำ จะสลับล่างไปเป็นบน แต่ว่ากันไป เอาเป็นว่าเลข วิ่ง2ตัวมาตัวนี้ นอนขายังไม่อวยแล้วล่ะเนี่ย
อืมแม่นบ่ปู่
คุ้นไว้แล้วคุ้นไว้แล้ว คุ้นแล้ว เนี่ย อ่านหมูโคโรนอนอยู่ในหม้อเลย
แล้วที่ผ่านมาปู่ก็เฮ็ดให้เห็นแล้ว
เอาไปว่าย้อนไปเบิ่งได้
ครับ
โฟกัสไปตรงเลขวิ่งนะ
ครับ
บัดนี้ก็เอาเลข3ตัวปูก็ได้ปล่อยออกไปแต่วันที่7เนาะมันบอก
ครับปู่
ก็ตัวแรกก็เป็น579ตัวที่ 2ก็973ตัวที่3ก็573
ครับ ครับ
โดยที่ปูเนี่ยมัดส่วนตัวเจ้าของนี่579
ครับ
แล้วก็ได้นำ579นี่มากระจายเป็นเลข2ตัว3คู่ บน ถ้า7มาบน ปูก็เลยตั้งมีเลขปูมักส่วนตัวว่า7ต้องมาบนแล้วก็ที่เป็นหลักสิบ
ครับ
คันว่า คันเดาบ่ผิดเนี่ยใส่คำว่าคันเดาบ่ผิดเด้
ครับปู่ครับ
คัน7มาบนเด้แต่ว่าไอ้เลข2ตัว เลขวิ่ง8กับ7นี่อันนี้บ่ได้เดาเด้
ครับ
เพราะมันมีสูตรแล้วนี่7มันก็มีเลข2ตัวมันก็มีบนมันก็มี75 73 79โดยที่ปูได้เน้นไปตรงที่79นะนี่ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นทุกคนสามารถ
ครับ
ซื้อได้หมดสุดโตตามความพอใจก็คือความสุขที่แท้จริงมันมีอยู่ในความพอใจเห็นไหม
ครับปู่
อันละบัดนี้เลข8ปูก็ได้คือว่าคัน7มาบน8จะต้องมาล่าง นะครับมันก็จะมี83 85 81โดยที่ปูก็ให้ความสำคัญมักส่วนตัวก็คือ83นะ83ก็ได้บอกไว้แล้วว่าเป็นอย่างจังมัก7มาบนมันคือว่า7เป็นผมเพราะมันชนกันกับ2สูตรแต่เลขวิ่งตัวเดียว
ครับ
งวดก่อนมันชนกันที่เลข 9กับเลขวิ่ง2ตัว8กับ9งวดที่ผ่านมามันชนกัน9ชนกันงวดนี้
ครับ
สูตรเลขวิ่งตัวเดียวกับสูตรเลขวิ่ง2ตัวมาตัวมันชนกันที่เลข7
ครับ
แต่ที่ส่วนมากมันออกมาบนแล้วมันจะ เป็นหลักสิบ ประมาณ 90%
ครับ
งวดนี้มันสิมาแท้บ่เอามาเบิ่งกันส่วนเลข อันว่าเลขวิ่งมันสิมาแท้บ่บ่มีไผกล้าคัดค้านดอกปู่ว่า
ครับ
แล้วก็ปู่ก็บ่ได้ท้าไผเด้แล้วก็ปู่ก็ได้บอกว่าบ่สนดับเด้อ
ครับ
ไม่สนเลขดับ แต่ก็บ่ได้ประมาทผู้ใดไว้นะ
ครับปู่
<laughs> บัดนี้เขามาเรื่องโจกเรื่องเหล้าบอกเหล้า90 บอกสู่กันฟัง
ครับ
อันที่บ่เว้าก็ เนาะอยากมีอีหยังเล็กน้อยๆกว่านี้ มื้อเช้าเลย ฟ้าครึ้มสลัว
ครับปู่
6:15 น.ตีละครั้งออกงานเดินบิณฑบาตฝนตกลิ้นกลางผมบ่ใส่ดอก ก็เห็นหน้าอยู่ว่าสันบอกว่า ก็เลยเดินไปบัดนี้ ขากลับมาขึ้นระหว่างกลางทางก็ถึงฮอดเข้าหน้าประตูโค้งประตูวัดเท่านี้ มันก็มีขี้ดินแห่ขี้ดินใต้เนี่ยน้ำขอบไหลถนนทางหลวงนะ
ครับ
ก็เลยเหลือบไปเห็นนั่นเงินเหรียญ2 บาทเหรียญอุ้ยอยู่ ก็เลยก้มหยิบเอาผู้ใดเฮ็ดหยังเฮียนี่เนาะโชคเป็นว่าหยิบเอาโชคเอาลาภกันนะว่าหยิบเบิ่งก็เลยบ่ทันได้เบิ่งดอกพศก็ได้จำมาฮอดศาลาเอาบาตรเข้าไปไว้ มาฮอดบัดนี้ย่างมากุฏิเอาแว่นขยายส่องเบิ่ง จับลูกไปพร้อมตรงไม้บุญนำโชคนี่ล่ะเบิ่งนำว่า
ครับ
ได้เหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2556
2,000หยังก็ปู่
556
2556ครับ
แม่น งวดที่ผ่านมาเว้าเรียนงวดที่ผ่านมาปัดได้2559เป็นบ่ล่ะมันออก549ไอ้594เป็นบ่
ห้า ปู
อ่า
เหรียญปูนี่ 2556หรือ61เกาะ
6 2556
แม่นบ่ปู
แม่น
บ่แสดงว่าผมจำผิดผมเห็นในไลน์ปูผมจำผิด
2556
ครับ
ปูก็บอกผิดไป แต่ว่าวิเคราะห์ดีแล้วแต่เบิ่งคักแล้วที่ทวนแล้วเอาให้ญาติโยมเบิ่งหลายคนละ
ครับ ครับ
เป็นปีพ.ศ. 2556นั่นล่ะ วันนี้ ก็เลยนำเรื่องนี้ล่ะมาบอกสู่กันฟังมักกระจับตัดสะพานหรือว่าถือใจผู้ใดซื้อไว้แล้วก็ดี
ครับ
แต่ว่า เลขสูตรคำนวณของปูนี่ปูมั่นใจ บอกคุณว่ามั่นใจทุกงวดนั่นล่ะ
ครับ
เห็นบ่ล่ะโดยเฉพาะเลขวิ่งว่า หัวน้ำหอมมันเลยล่ะเลขวิ่งสองตัวมาตัว
ครับ
หัวน้ำหอมเลย โดยเฉพาะไปติดอีกหลายตัวอีกค่ะ83กับแมน85ก็มี81ก็ใส่75ยิ่งใส่73ก็ยิ่งดัง79นี่บ่พอได้แต่ว่า56นี่ พอมีคนคิดว่าด้วย
ครับ
ต่อทั้ง ฝ่ายหนึ่งตามกระแสมันคิดว่าวิ่งหามาหลายแต่เนี่ยหากับ โอ้ เลขติดหาในตัวเมื่อยัน จะคงหาหนาๆอยู่ได้นี่เลขติดหาโดยเฉพาะ 75 75 85
ครับ ครับปู่
อันนี้มันก็เป็น56เป็นบ่ล่ะ
ครับ
ระวังเด้ออย่าจะพากันว่าโอ้เลขมันออกยากมันบ่มาหรอก มันมาบ่สั่น ทีบ่สั่น
พากันหงายกันเบิดละปู่
ลอง เอ้ยงวดนี้ผู้ใดดับอีหยังบ่ค่อยมีผู้ใดดับหยังได้หรอว่า
บ่มีเลยบ่กล้าดับซีแล้วบัดนี้
บ่กล้าดอกหามันสอดโปโลมาก เว้าถึงเลขพศเงินที่ได้2556นี่ คันผู้ใดคิดว่า สิเอาไปล่องเบิ่งกันหน้าหามันแม่น ของปูอีหลีปูก็เคยมีประสบการณ์เว้าแล้วเว้าอีกที่นี่ล่ะ
ครับ
วันนี้หางวันนี้มันแม่นมันได้เฮียอีหลีได้อยู่ระหว่างทางนี้นี่
ครับ
ฝนตกนี่ ล่องซื้อขึ้นแต้มล่องแต้มมันร่วงคือจังหวัดมันหันที่ผ่านมาน่ะ
อืมครับปู่
ได้หาเก้าเนาะ
ครับ
จับหาเก้าเก้าหาไว้มาออก94เนาะอันนี้ก็ล่อง56 46มันรู้มันบ่มาดอกบัก46นี่มันออกงานอย่าพากันว่าดิ
ครับ
ไอ้ที่เฮาว่ามันบ่แม่นน่ะนะคิดว่ามันสิเป็นไปบ่ได้นะมันเฮ็ดให้คน โอ้ย หัวข้างมาหลายเลยเด้ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นของเสา เมื่อนี้มาบอกสู่กันฟัง
ครับ
ให้ FC ทุกคนจง ใช้วิจารณญาณ ในการ เลือกซื้อให้ดี และแต่ก็หาก ผู้ใด เกิดบ่มั่นใจ
ครับ
อยากถามความแม่นๆของเสามือเลขออกครับ หรือว่าอยากเป็นเพื่อนของหลวงปู่ขอโอกาสแอดมินรถละ
ครับ
เขาบอกเบอร์โทรได้บ่แอดมิน
ได้ปู่มาเดี๋ยวผมจดไว้ให้เดี๋ยวผมจด
เอาเลย
นี่
ปู่ซุ่มเงียบเด้อ
ครับ
0 6 2
062ปู่
2 9 6
296
7 8 5 9
7859
ลองทวนดู
062 296 7859
ถูก ถูก
ทาง FC นะครับ
เลข
ทาง FC ท่านอยากโทรหาปู่อยาก add ไลน์ปู่กาย
อยากเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แอดไลน์มา
ครับตามเบอร์นี้เลยนะครับผม
ตามเบอร์นี้อันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ทางแอดมินช่วยเหลือประนำล่ะ
ครับ
แอดไลน์มาได้ ขอเป็นเพื่อนมาได้แต่ว่าบางครั้งบางที่ถ้าหากผู้บ่ได้รับสายกระโปรดตรงเข้าใจว่าผู้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่บ่สามารถรับได้เนาะ
ครับ ครับ
อาจจะได้รับบ้างอาจจะบ่ได้รับบ้างบางท่าน
ครับ
ก็บ่ มันก็บางที่ความพร้อมมันก็ บ่ได้รู้ล่วงหน้าเด้หาจิตจิตมันบ่ล่ะ
ครับ
ขอให้ FC ของปู่สุปู่ทุกคน จงมีความโชคดี แล้วก็ให้มีเงินทองใจจิตใจใจใจยัง สบายใจแล้วก็จะเริ่มทำบุญ
ครับ
ใส่บาตร หยาดน้ำถวายสังฆทานต่อยสัตว์ เป็นการตั้งสมบูรณ์ในการให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
ครับ
ปลาเป็นยังไงก็ได้จากว่าไปเนาะ
ครับ
สรุปก็คือ มั่นใจเกินล้าน เลขวิ่ง2ตัวมาตัวชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับดาว
ครับ
ส่วนเลข2ตัวใครเห็นด้วยบ่เห็นด้วยชอบด้วยหรือว่าคิดต่างก็ว่ากันไป
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีอีกครั้งหนึ่งเจริญพร
ครับ สาธุครับปู่